คุณผู้ชมระหว่างที่เรากำลังพูดคุยนะตั้งแต่ประโยคนี้เป็นต้นไปนะคะขอให้ผู้ชมรู้ไว้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความเหี้ยมโหด ความเศร้า ความมีความสุขหรือใดๆนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะปรบมือให้กับผู้กำกับการแสดงของละครเรื่องใต้หล้าด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในละครเรื่องนี้อยู่ตรงนี้นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆแทนนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ตั้งใจทำงานละครเรื่องใต้หล้าบ้างคะทุกคนเลย เดี๋ยวสิน้องยังใหม่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นน่ะ
เฮียให้ผมพูดเหรอครับ
โอ้ยเขาเรียกกันเฮียนะจ๊ะ
ขอเสียงให้น้องโอหน่อยครับผม
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ให้พูดอะไรถึงแฟนๆ
เมื่อกี้
พูด
หน่อย
เป็นตัวแทนทีมงานแล้วก็บอกอะไรกับแฟนๆหน่อยที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมากับละครเรื่องนี้
ก็ ก้าวขึ้นมาเวทีก้าวแรกหูดับแล้วครับตื่นเต้นนะก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆอันนี้เป็นเรื่องแรกที่โอได้มาเจอกับพี่ต่อพี่ไบร์ทแล้วก็พี่เบนดีใจมากๆครับได้เจอพี่สันอีกมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้เข้าไปในกองละครเนี่ยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากเลยครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ทำให้เรตติ้งมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อีกแค่2ตอนสุดท้ายอย่าแผ่วนะครับทุกคนอย่าแผ่ว
นี่
ไปให้สุดครับไปให้สุดขอบคุณมากครับขอบคุณที่มากัน
ค่ะ ซึ่งจริงๆเมื่อกี้เราได้ยินน้องโอเรียกพี่เต๋าว่าเฮียคืออันนี้คือเป็นแบบ เรียกเป็นสรรพนามที่เรียกกันตั้งแต่วันแรกๆที่เจอเลยป่ะคะ
เรียกว่า โตสุริยาครับตั้งแต่วันแรกจะไปเจอพี่ต่อแล้วก็ของานจากเขาครับแล้วก็เราก็จะเรียกเขาว่าเฮียมาตลอด บางทีก็จะติดเรียกนอกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะดึงตัวเองให้เรียกว่าพี่ให้ได้ครับเพราะว่าเขินครับเวลามองตาพี่ต่อแล้วเขิน
เขิน พี่ต่อพูดถึงน้องใหม่คนนี้หน่อยเพราะว่าเราได้มีโอกาสทำงานกับเขา หลายๆฉากอยู่เหมือนกันในเรื่องนี้
ผมชอบเขานะ จริงๆแบบว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะ ยืนคุยกันใต้คอมเพรสเซอร์แอร์แคเรีย จำได้พอดีเลย
เรื่องจริงครับ
เจียมมาก
เรื่องจริง ไม่ได้พูดเล่น
เฮ้ยไม่ได้บอกว่าไม่จริงเลย
แบบ คุยกันจนเขาถามเนาะว่าแบบพี่ยืนคุยอะไรกันตรงนั้น แต่ว่าแบบเหมือนกับว่าตอนนั้นโอเขาแบบเกรง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
พี่แมว เล่าเหรอ
ฮะ
เล่าเหรอ
เฮ้ยสั่นเลยอายเหรอ
จริงๆตอนแรกไม่มีอะไรเลยตอนแรกถ้าต่อพูดคือถ้าโอไม่คานขึ้นมาไม่มีอะไรเลยแต่พอโอคานขึ้นมาทุกคนแบบคืออะไร
อ๋อโอเค
เกิดอะไรขึ้นใต้คอมเพรสเซอร์แอร์นั้นมีอะไร
เป็น first impression ระหว่างผมกับพี่ต่อครับคือ ผมกำลังยืนทำสมาธิอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงคนหนึ่งถามว่าทำอะไรอ่ะ แล้วผมก็หันไปสรุปว่าเป็นพี่ต่อแล้วผมก็ช็อกไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ยืนคุยกันใต้
อ๋อ
นั่นแหละครับ
คือ ถามทุกคนทุกคนจะไม่ทักเหรอสมมติว่าทุกคนแบบว่า เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เรายังไม่เคยเจอใช่ป่ะแล้วเขายืนทำสมาธิแต่เขายืนท่านี้ฮะ กับกำแพง แล้วเราเดินผ่านเนี้ย
ด้วยความรู้สึกอะไร ตอนแรกด้วยความรู้สึกอะไร
อะไรอะ อะไรอะ ใช่
ซึ่งตอนนั้นน้องเครียดอยู่
ครับเครียด
คือ
กดดันแหละ
วันซีนแรกเลยครับซีนที่
เหมือนเป็นวันแรก เข้าใจได้ทุกคนแบบว่าทุกคนมีวันแรกของตัวเอง
ก็คืออยากทำให้ดีที่สุดอะแล้วก็เหมือนกับคุยกับใครอะตอนนั้นคุยกับใคร
ไม่ได้คุยครับโอแค่เอาหัวไปพิง
ยังไง
กำแพงเฉยๆครับ เนี่ยเหน่อเลยเนี่ยไม่น่าตื่นเต้นเลยอะ พูดเหน่อเลย ก็ แค่เอาหัว
เนี่ยพวกเธอทำน้องนั่นแหละกรี๊ดให้น้องกันเร็ว
ขอบคุณครับ แค่วันนั้นอะโออะ
ท่านี้เลยปะท่านี้ปะ ท่านี้ปะ
ใช่ใช่
แค่วันนั้นอะโอตื่นเต้นมากแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับใครเลยครับเพิ่งไปถึงไปหวัดดีพี่สันเสร็จแล้วก็มายืนคิดอยู่ว่าเอาไงดีวะวันนี้ แล้วพี่ต่อก็เป็นคนแรกที่เจอครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นเพราะเนี่ยครับอาจารย์ผมนอกจากเป็นเฮียใต้หล้าแล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนผมด้วยครับ
ปรบมือดังๆให้กับอาจารย์ต่อหน่อยค่ะ
ขอเสียงให้พี่ต่อด้วยครับ
แต่ว่ามีอีกคู่หนึ่งที่เขาเคยเจอกันมาแล้ว ผ่านการเล่นละครด้วยกันมาแล้วนั่นก็คือต่อกับเบน แต่เรื่องเนี้ยเบนจำได้ใช่ไหมวันนั้นที่อุ้มไปเข้าฉากแล้วพี่อุ้มบอกเบนว่าแบบเฮ้ยเบนดีว่ะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนแบบสองคนนี้คือเล่นแล้วแบบเรารู้สึกว่าเออมันมีบางแวบที่เรารู้สึกว่าเออเขาเป็นพี่น้องที่เขาฉากนั้นไม่ได้บอกรักกันเลยนะคะ ไม่มีคำว่ารักออกจากปากของทั้งคู่แต่เรารู้สึกได้ว่าทั้งคู่คือรักกันมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นพูดถึงการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งกับต่อธนภพหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ ต้องบอกก่อนนะว่าเสียงจะไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าเป็นไม่สบายนะคะ ก็
ไม่สบายเหรอครับ
<laughs> ตรวจแล้วค่ะตรวจแล้วค่ะไม่เป็นแล้วค่ะ
เราอะ
ค่ะ ก็ถ้าให้พูดถึงต่อนะคะ คือก็เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ตอนหัวใจศิลาเนาะ ก็เขาก็เก่งมากอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบ เล่นอะไรก็ดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้ดันเป็นเรื่องที่เราต้องมาเล่นเป็นพี่น้องกัน มันก็ ดีตรงที่เราได้มีการเวิร์กช็อปกันมาก่อนหน้านี้ แล้วมันเลยทำให้เราแบบเหมือน ได้รู้ว่าตัวละครมันต้องมีความรู้สึกยังไง แล้วบวกกับตัวเบนที่เบนมีพี่สาวอยู่แล้ว
ค่ะ
มีน้องชายอยู่แล้ว
มีน้องชายค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้ feel ว่า น้องชายถ้าเรามีน้องชายเราต้องรู้สึกยังไง ต้องห่วงเขายังไง ต้องรักเขาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอามาเล่นกันในละคร มันก็เลยเกิดเป็นเคมีนี้ขึ้นมาค่ะก็ต้องขอบคุณครูบิวก่อนนะคะ
ค่ะ นี่
ที่แบบทำให้เคมีนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ
ปรบมือดังๆให้กับพี่เจี๊ยบวัฒนาด้วยค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะที่เขียนบทมาให้แบบพวกหนูอินกันมากๆเลยนะคะ
ทุกๆประโยคที่มันโดนจึ๊ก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 มาจากคนนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่สันนะคะ <laughs> ผู้กำกับที่ร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้ว แต่เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะอินที่สุดละกันค่ะสำหรับหนูก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณต่อด้วยที่เป็นน้องชายได้ดี perfect มากค่ะ
ต่อนะคะได้มีโอกาสมาเจอกับเบนอีกครั้งหนึ่งมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วมันสนุกมันขึ้นขนาดไหนกับการทำงานเรื่องนี้
คือ
<laughs> ไม่ปกติเขาไม่ค่อยชมกันคุณเวลาหลังกล้องอ่ะคุณไปดูว้าวดาราสิ
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือเบนอ่ะเป็นคนที่แบบตั้งแต่ตอนหัวใจศิลาแล้วที่เราเจอกันคือผมมาถูกใจเขามาก character บางอย่างของเขา ความเป็นเขาอ่ะแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบมัน อยากรู้จักจังเลยอ่ะ ใช่
เมื่อกี้เอาเงินยัดให้100พูดดีเลย
ไม่แต่ว่าผมว่าเรื่องนี้มันการทำงานของเคมีพี่น้องมันค่อนข้างดีเพราะว่า
ค่ะ
มันคือเหมือนกับว่าคนที่มีน้องชายจริงๆกับคนที่เคย รู้สึกว่าอยากมีน้องสาว ใช่คือผมเป็นคนที่อยากมีน้องสาว
อือหือ
มันก็เลยเหมือนกับเกิดเป็นเคมีตรงกลางว่าพี่ที่เป็นเหมือนน้องและน้องที่เป็นเหมือนพี่อะไรเงี้ย มันก็เป็นตรงกลาง
มันมีความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังทำงานกันแต่มันมีเคมีอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นเคมีที่สุด
ใช่
คนละขั้วตั้งแต่เริ่มต้นแต่เราดูแล้วเรารู้สึกแบบดีจังเลยชอบจังเลยอ่ะนั่นก็คือเคมีที่เจอกันระหว่างไบร์ทกับต่อ
ครับ
ครับ
ครับ ไงต่อครับ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนพูดน้อยแต่คมแต่ว่าพูดเยอะกว่านี้นิดนึง <laughs> ทำงานกับพี่ต่อเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็ดีเป็นเรื่องแรกที่ได้เจอเรามองเขาเป็นแบบ iconic ด้านแบบความสามารถอยู่แล้วนี่พูดจริงนะเนี่ย
<laughs>
จริงๆก็มองว่าเขาเป็นนักแสดงผู้ชายที่เก่งในถึงว่าใน gen นี้นะครับแล้วเราก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้คือต้องบอกว่าเรารู้สึกว่ามัน รู้สึก เจอความรู้สึกว่ามันแบบทำไมทำงานแล้วมันมันขนาดนี้วะตั้งแต่ตอนออดิชั่นแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเราออดิชั่นกันแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันมากเลยอะ
อืม
ได้ไม่รู้ได้ไหมไม่รู้แต่ว่าวันนี้มันมากแค่นั้นเลยยังบอกครูบิวอยู่เลยว่าครูนี้
ค่ะ
สุดมากเลยอะ ไม่รู้แล้วยังไงช่างมันแต่พอได้ทำงานด้วยกันจริงๆก็ดีก็ต้องบอกว่าแบบฮีรันมันมาถึงตรงนี้ได้อะก็เพราะว่ามีใต้หล้าคอยแบบ ส่งพลังซ้อนส่งไปเรื่อยๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าขาดใครสักคนไปก็ไม่ได้ขาดคนนี้ก็ไม่ได้ขาดพ่อขาดแม่ก็ไม่ได้
ใช่ ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่เราคุยกันต่อจะบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แค่คู่ใดคู่หนึ่งแต่มันไปทั้งแพ็คเลย
ใช่ครับ
วันนี้พอมันประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วเหมือนกราฟมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะตัวต่อเองรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่รับบทใต้หล้าและเป็นชื่อเดียวกับชื่อเรื่องนี้
ดีใจมากครับแบบไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงจุดวันนี้เลยแล้วก็ ยังยืนยันคำเดิมแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าโปรเจกต์เนี้ยไม่ได้ดีขึ้นมาได้เพราะตัวผมเอง คือมันถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่แบบพื้นฐานที่เรามีทีมงานที่แข็งแรงแบบเรามีครูบิวที่เป็นเหมือนกับบ้านหลังแรกในการแสดงของผมอะเป็น
อืม
ครูบิวคือครูคนแรกที่ทำให้ผมรู้จักกับคำว่าการแสดงใช่แล้วก็เหมือนกับว่ามีพี่เจี๊ยบที่คอยสร้างบทที่มันแข็งแรงแล้วพอเราทำงานกับพี่สันน่ะคือมันกลายเป็นแบบ combination ที่ผมรู้สึกว่าอารมณ์เหมือนไบร์ทอะฮะใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
อืม
ใช่คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนพวกเราทำอ่ะเราไม่แม้แต่ที่จะกล้าคิดเลยอะว่าตอนออกมาแล้วมันจะแบบ
เออใช่เรายังกังวลกันอยู่เลย
ใช่ป่ะ แบบ
จะได้ไหมวะเนี่ย
ยืนแบบเล่นเสร็จไปก็ไงดีนะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ไปจริงๆสุดท้ายคนที่เลยต้องขอบคุณคือนอกจากทีมงานอะมันคือทุกคนที่เสพผลงานเรามากกว่า
ค่ะ
อืม
ขอบคุณที่พลังที่เราแบบใส่ไปอ่ะมันเข้าไปกระแทกใจทุกคนแล้วกัน
อืม
แบบขอบคุณมากจริงๆแล้วก็หวังว่าจะกระแทกกันอย่างต่อเนื่องจนถึงจบตอนนะครับ
นี่บอกแล้วเมื่อกี้น้องโอบอกแล้วว่าอีก2ตอนสุดท้ายอย่าแผ่ว
เออ